สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอลแบนบีบีกันนะครับ วันนี้พามารับชมกับปืนสไนเปอร์ ระบบชักยิงทีละนัดครับ เป็นค่ายงานของ ARES Amoeba นะครับ รหัส S1 นั่นเอง ระบบชักยิงทีละนัดนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมมีรีวิวการยิงทดสอบให้รับชมด้วยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 2.5 กิโลกรัมครับ ไม่หนักนะ เบามากๆครับผมมีการอัปเกรดมาเรียบร้อยนะครับ ชุดภายในจะเป็นชุดโลหะทั้งหมด กล่องไกก็เป็นโลหะแล้วนะครับ ถือว่าอัปเกรดมาดี และที่ดีมากๆเลยจะเป็นกระบอกสูบโลหะเนี่ยถือว่าชักยิงสบายมากครับ smooth มากๆเลย ผมจะมีรีวิวให้รับชมด้วยนะครับ ยิงดีจริง ๆ ครับ ส่วนแมกกาซีนตัวนี้นะครับบรรจุอยู่ที่ 45 นัด อันนี้เป็นตัวแมกกาซีนนะ โอ้สวยงามนะผมว่างานเขาเนียนนะครับ งานดีมากๆเลย โดยเฉพาะชุดท่อลำกล้องเขานะ โอ้โห สวยครับร่องลึกแบบนี้นะครับ และผมติดตั้ง scope ไปนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แถมมานะ ส่วนอื่นสวยงามครับ หากใครที่ชอบแนวสไนเปอร์ เป็นอะไรที่น่าสะสม น่าใช้งานมากๆเลยครับ สไนเปอร์รุ่นนี้นะครับ ข้อดีเขาจะมีตัวเก็บอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ นี่ดึงแล้วเลื่อนลงมานะครับ นี่เขาจะมีหกเหลี่ยมอะไรมาให้แบบนี้นะครับ ตัวรองแก้มนะครับ เราสามารถปรับยกสูงได้ แล้วก็มีตัวห้อยนะครับ สายสะพายเอาไว้ให้เนาะหากใครที่ชอบแนวนี้นะครับ ส่วนบ่อแม็กนะครับ ออกแบบมาสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้งานเนียนมากๆเลยผมว่านะ และขั้นตอนที่เด็ดกว่านั้นนะครับ คือเวลาปลดแม็กครับ เราสามารถทำได้ 2 วิธีนะ นี่โดยใช้นิ้วชี้นะครับดันเลย หรือว่าจะใช้นิ้วชี้อีกฝั่งนะครับ ช่วยดันฝั่งนี้ ก็ทำได้เหมือนกันครับ ชุดหน้านะครับก็จะมีตัวแกนเอาไว้ใส่กับขาทรายต่างๆได้เลยครับตัวนี้ โอ้สวยงามนะครับ แล้วก็มีตัวจับ ขา scope มาตรงนี้ hop นะครับจะปรับอยู่ตรงนี้ครับ เห็นรูตรงใต้นี้ไหมครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูครับ นี่ครับสามารถปรับได้นะ แล้วก็จะมีรางเสริมแบบนี้มาให้ขนาด 20 มิลครับ ตัวนี้จะเป็น safe ครับ นี่ ไม่ทำงานเลยนะครับ safe แล้วปลด safe นะครับ เรียบร้อย ตัวนี้ครับจะเป็นชุดลูกสูบเขานะ นี่ครับเวลาดันกลับก็ง่ายนะครับ น้ำหนักเบานะ นี่ครับเข้าล็อกดันลงมาล็อกเลยแบบนี้นะครับ safe นะครับ กดได้เลยทำงานปกติครับ เดี๋ยวจะให้ดูน้ำหนักไกนะครับ นี่ครับผม ตัว hop เขาจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับสวยงามนะครับ ลองดูน้ำหนักไกกันดูครับ ปลด safe ครับยิง โอ้น้ำหนักไกดีนะครับ นุ่ม ดึงอาจจะใช้กำลังนิดนึงครับ ไม่ได้เยอะมาก ไม่เหมือนของ Snow Wolf นะครับ Snow Wolf นี่ค่อนข้างแข็งเวลด้วยครับเวลก็แข็งครับ อันนี้คือ safe นะครับทำงานปกติปลด safe ครับผม นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลย ผมจะพาไปรับชมการยิงทดสอบกันครับ สวัสดีครับ เรามารับชมการยิงทดสอบกับตัว ARES Amoeba นะครับ ตัวนี้เป็นสไนเปอร์ของค่ายนี้เลย บริเวณด้านนอกนะครับจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ตัวชุดลูกสูบเนี่ยได้มีการอัปเกรดมาแล้วนะถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดเยี่ยมนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย ตัวนี้นะครับไม่ได้มี scope แถมมานะครับ แต่ผมติดตั้ง scope เสริมเข้าไปทำให้ตัวปืนดูสวยขึ้นนั่นเองครับ บริเวณแมกกาซีนนะครับเขาสามารถถอดได้ที่โก่งไกนะครับ หรือว่าปลดแม็กได้ที่โก่งไกนะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับก็ถอดได้ สวยงามครับ ตัวปืน เดี๋ยวผมจะยิงให้ทดสอบนะครับ บริเวณโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวปืนรุ่นนี้ ใครที่ชอบเป็นแนวสะสมสไนเปอร์ แนะนำตัวนี้เหมือนกันครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการยิงรีวิวทดสอบนะครับ ถือว่ายิงได้ smooth ดีนะครับ กลุ่มกระสุนโอเคเลย ตรงแม่นดีนะครับ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ผมใช้ทดสอบเป็นกระสุน 0.25 กรัมนะ ถือว่ายิงดีครับ กลุ่มกระสุนดี เพราะว่าความแรงเขาจะอยู่ที่ประมาณ 380ถึง400 นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาได้ใช้งานดีครับ ตัวปืนมีน้ำหนักที่เบานะ ผมชอบนะครับ โดยรวมแล้วท้ายสามารถปรับระดับได้นะครับ ตัวนี้รองแก้มนะครับก็สามารถปรับยกได้ แต่ว่าผมไม่ได้ปรับนะ ออกแบบมาค่อนข้างสมจริงนะครับ รุ่นนี้ใช้งานได้ดีเลย และผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นตัวคันรั้งเขานะครับโอ้ย smooth มากนุ่มนะครับน้ำหนักดีมากครับ ไม่ได้หนักนะ smooth ด้วยแล้วก็ดึงไม่ยาวมากนะครับ safe ทำงานปกติ นี่นะครับ ยิงนะครับ อันนี้ไม่มีกระสุนนะครับ เพราะว่ายิงหมดแล้ว ก็เลยมารีวิวสรุปให้รับชมนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หากใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆด้วยครับ และมีวิดีโอใหม่ๆนะ ผมจะมาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ